ชาวนาในจังหวัดนครปฐมกว่า 2,000 คนนะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว แต่พวกเขายืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมการชุมนุมกดดันรัฐบาล เพราะเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะสามารถหาเงินมาจ่ายให้ชาวนาได้ พร้อมกับเรียกร้องให้กลุ่มกปปส.หยุดขัดขวางการทำงานของรัฐบาล ทิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศรีรัตน์
ใบประทวนมูลค่ากว่าใบละ 200,000 บาทของชาวนา2รายนี้ที่นำมาให้ทีมข่าวดูเพื่อยืนยันว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในชาวนาตัวจริงและยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลแต่พวกเขายังคงรอความหวังจากรัฐบาลในการหาเงินมาจ่ายให้โดยไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มชาวนาอื่นๆหรือกลุ่มกปปส.เพราะเชื่อว่าจะได้รับเงินจากรัฐบาลอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับชาวนาในจังหวัดนครปฐมอีกกว่า 2,000 รายที่มีใบประทวนวงเงินรวมกว่า 4,000 ล้านบาทที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการนี้เช่นกันแต่เข้าใจสถานะของรัฐบาลรักษาการที่มีอำนาจในการจัดหาเงินทุนจำกัดจึงเรียกร้องให้ชาวนาอื่นๆหยุดการชุมนุมและอย่าขัดขวางการหาเงินของรัฐบาลเพราะเห็นว่าอาจกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มที่หวังผลทางการเมือง
ถ้าท่านจะช่วยชาวนา โดยแท้จริงเนี่ยก็ขอให้พวกท่านเนี่ย ให้ไปบอกกล่าวกับธกส.หรือธนาคารต่างๆมีทั้งออมสินกับธกส.ทั้งออมสินอะไรต่างๆเนี่ย ให้รัฐบาลเนี่ยกู้เงินให้มาช่วยเกษตรกรทั้งหลายทุกวันนี้ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเป็นวงเงินถึง 130,000 ล้านอะไรตรงนี้นะที่ผมจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยด้วยนะให้มาช่วยจัดการตรงนี้ช่วยเหลือชาวนาทั่วทั้งประเทศตรงนี้ ภายใน7 วันเนี่ยผมเชื่อแน่ว่ารัฐบาลเนี่ยทำได้แน่นอนแล้วแต่เขา
สอดคล้องกับนายกสมาคมเกษตรกรไทยจังหวัดนครปฐมเห็นว่าการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มชาวนาโดยร่วมกับกลุ่มกปปส.เป็นเพียงชาวนาส่วนน้อยเท่านั้นที่อาจตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลเพื่อกดดันให้รัฐบาลรักษาการลาออกจากตำแหน่งและไม่เห็นด้วยที่จะมีกลุ่มชาวนาบางส่วนเดินทางไปปิดล้อมโกดังรับจำนำข้าวเพื่อไม่ให้รัฐบาลนำข้าวออกไปขายเพราะเห็นว่าอาจทำให้ชาวนาส่วนใหญ่ยิ่งได้รับเงินล่าช้าออกไปอีก
รับจำนำใบประทวน นะครับ รัฐบาลเขาพยายามจะดิ้นรนมาให้เราอยู่แล้วพยายามหาทางทุกวิถีทางอยู่แล้ว เรามีแต่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนที่ทำมาหากินด้วยกันไปปิดถนนหนทางก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรหรือพวกที่ชาวนาหรือว่าชาวไร่ชาวสวนอะไรที่ต้องใช้สัญจรเส้นทางนะครับเข้าไปกรุงเทพ ก็ไปอยู่กับกลุ่มของกปปส.ก็เหมือนกับเป็นการ ไปขับไล่รัฐบาล ทีแรก ไปไปมามาอ้าวกลุ่มชาวนาทำไมมีนกหวีดเราก็สงสัยเอ๊ะนี่แสดงว่าไปเข้าทางเขาจริงๆ
ถึงแม้ว่าชาวนาที่ออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมอยู่ในขณะนี้ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลแต่ก็ยังมีชาวนาบางส่วนที่ได้รับเงินจากโครงการนี้แล้วเช่นกันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลยังไม่นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาดังนั้นหากกลุ่มที่พยายามขัดขวางการทำงานของรัฐบาลได้นึกถึงความเดือดร้อนของชาวนาที่แท้จริงควรต้องหันหน้าพูดคุยและร่วมกันแก้ไขปัญหามากกว่าณชนนท์ อภาศรีรัตน์ NBT News Focus